แน่
อ่า
มาแต่ยินข่าวให้มาโลด
ยินข่าวยัง
นี่ข่าวใต้นะ
เอา
อืมสบาย
อืมสำบาย
มาเลยเลยนะร่างเอ้ย
มาดูๆแน่นางเอ้ยมาเรื่อยๆเด้
ค่อยๆมาเลยไง
มื้ออื่นพามาลูกชายจ้ะ
ครั้งจังมาค่อยเปียขายแล้ว
อ้าวอยากให้ข้อยเฮ็ดหยัง
ใช่แม่เฒ่าแน่เด้อลูกเอ้ย
อืม
แม่เฒ่าสุขร้าย
อืม
สุขไปไปทางไหน
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อพบกับสองน้องนาพาทัวร์ หลังจากที่ท่านผู้ชมว่า อ่า ไปเยี่ยมแม่เฒ่าร้อยปีแน่ตอนนี้อยากรู้ว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่เพิ่นว่าเนาะตอนนี้เพิ่นก็มีชีวิตอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อแต่ว่ามื้อนี้ น้องนาจะถ่ายให้เบิ่งก็ได้ซื้อขนม ที่ว่ามีหมูหยองนี่เขาจะว่ากินกับข้าวก็ได้ท่านผู้ชมแล้วก็ซื้อไส้กรอกแล้วก็แจ่ว
อืมนั่นเสียแล้ว ไปเอาไปเอามา
ก็ข้าวเหนียวเนาะก็น้ำดื่ม มากับน้องยาย่าท่านผู้ชมจื่อได้บ่
หายไปหลายเดือน
หายไปหลายเดือนมาแต่ประเทศไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อไปะไปเบิ่งแม่เฒ่าร้อยปีนำกันท่านผู้ชมก็ขอบใจที่อีต้นแม่เฒ่าเด้อที่ติดตามแม่เฒ่าเนาะ ไปะ มื้อนี้เฮาก็
ไม่ยังคือให้ยังไป
เอาเพราะว่ารถรถ
มึงนั่นคือว่ารถจอดอยู่นี่ยามัน
รถเฮามันห่างในท่านผู้ชมย่านเด้งขึ้นข่อยบ่ไหลเนาะ
เป็นยานเนาะที่ได้เมื่อนี้ว่า
ไว้เฮาย่างเอา
ไม่เห็นยันมันมีหางงูหยาค่ะว่ะว่างู
เพราะว่าข่อยมันสั้นเด้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมแบบย่างชมวิวจังซี่มื้อนี้ลมเย็นดีท่านผู้ชมปกติเนี่ยอยู่บ้านแม่เฒ่าก็จะฮ้อนแห้งเด้อ จะเคยกินบ่ โฆษณาต้องเข้าแล้วแหละเด้มันเป็นแบบหมูยองแนวนี่แหละ
โอ้ไปนะก่อนสามพัน
อืม ก่อนหนึ่งสามพันเขาขายย่อยเนาะ
ขายย่อย
ให้เพิ่นกินกับข้าวแด่ท่านผู้ชมมันอ่อนๆเนาะ
เขาจะ
ท่านผู้ชมได้ยินเสียงน้ำตกบ่
บอกกูแน่เป็นตากล้องให้กันว่า
ได้ยินเสียงน้ำตกท่านผู้ชมนี่น้องปูนาเองเด้อน้องปูนาเป็นคน ถือกล่องให้เพิ่นเนาะ ได้ยินเสียงน้ำตกแถวนี้
เด้
นี่มันเสียงน้ำตกมันบ่ โอ้ธรรมะบรรยากาศดีดีมื้อนี้
บอกกูน่าบ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
มื้อนี้บรรยากาศดีขนาดท่านผู้ชม ทางมันก็สิชันๆแหน่
เด้ มองนี่แหละน้องนามักลงไปนางดินท่านผู้ชม ปิกนิกก็ได้จะเป็นน้ำตกแล้วก็ห่มเย็นดีได้ เนี่ยอยู่หมองนี่แต่ว่าบ่มีไผมาเฮ็ดแหล่งท่องเที่ยวเนาะ น้ำตกงามได้นะแบบว่า มันแบบลมดืนสอดแบบยาวไปเลยนะ ก็มักลงไปนั่งดินอยู่หั่นแหละมื้อหน้าเฮาหาแนวมาปิ้งกินเนาะ ไป
นะพี่ชำระที่
นี่ท่านผู้ชม ย่างลงมาเรื่อยๆก็สิเห็นเพื่อนแม่เฒ่า
ที่ชำระผิดเจียวเพียกกับพักที่ค่ะ
ซอยจุ
ที่หน้าบุญญาที่เนี่ยน่ะ
ซอยจุน้องยาย่าวะ
จะบ่กินเอาอะไรนะว่าที่ชำระ
ที่ชำลาข้อยก็มัก ท่านผู้ชมบรรยากาศดีดีได้ยินเสียงน้ำตก
เพื่อนแม่เฒ่ากันยังแบบนี้คือเก่าแหละเนาะ ประมาณบ่แม่นสามเดือนแล้วบ่น้องนาบ่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะก็เอาข่าวมาส่งเพิ่นตลอดอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่า บ่ค่อยได้ถ่ายเดี๋ยวสิมาขอ มามามา
ไม่ใช่มาแล้วไม่ใช่เอ้ย
อีนางมาแล้วเด้อ
เฮ้ย
ถ้าก็อยู่คนเดียวเนี่ย
ผมที่น้ำบักกะลาทุกเว้ย
เขามาน่ะมาส่งเพิ่นท่านผู้ชมคือว่ามิ้นๆเนาะบ่แม่นเจ็บท้องบ่จัก
เออ
ไปมา
อีนางมาแล
ไอ้นะ เขาเอากินไม่กินนี่เขาเอากิน
้ว
เออที่ไหนมาแล้ว
ไม่กิน
เออ
พองูต้านทางคนนี่มันมันประเทศนี้เขาว่าเออ
กินนะแม่
ฮะ
นี่แล้วเขาว่า
แล้วก็ขึ้น
ขึ้นนะแม่เพิ่นว่าขึ้นมาแม่ยังบ่ขึ้นเพิ่นว่า
ขึ้นปาร์ตี้เออขึ้นมานั่งโลกนั่งเนี่ย
มากินข้าวกินข้าว
เออ
กินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปเซเว่น
จะเป็นตะกอน
ไปบ่ไปดินเซเว่น เซเว่นเปิดใหม่อยู่เวียงจันทน์ท่านผู้ชม เซเว่น
นะบอกแล้วเลย
อยู่ลาวมีเด้อเด้อเซเว่นเด้อ
อ่า
เอากินน้ำกินข้าวแล้วบ่
ถ้ารถไฟกับนี่เนาะเออทำเสแดนเนาะ
เอา
เออก็เข้า
ไม่มาแข่งว่าอย่างแข่งบ้าน
อันนี้ค้ำไปก่อน
เออบอกแค่หมูเอง ก็ได้กินปูนกินเปียไป
เป็นยังว่าเคยนั่ง
เป็นนางนางบ่ขึ้นเพิ่นเว้าน้องปูนา
เคยมานั่งเคยเจอสิ
บ่เฮือนจะแคบหลายจังน้อยเฮือนจะฮักเฮ็ดจะได้
ฮักฮักฮักไปอยู่เจ้า
ครับ
ฮักก็ไปอยู่นำเจ้าเพราะว่าท่านผู้ชม
จมแล้ว จมแล้วนะ
แม่
เออจมแล้วผมเห็นมาดิ
กินข้าว กินข้าวกินข้าวกินข้าวไปใช้แต่ติ๊บข้าว อ่าเยี่ยมยามมื้อนี้ก่อนท่านผู้ชมเพราะว่าบ่ได้ส่งข้าวแม่เฒ่าประมาณอาทิตย์หนึงน่ะเนาะ เพราะว่าอ่าเอฟซี
ว่านี่แน่ใส่
คนจีนจะมาอีกมื้ออื่น
รับก็ อาจ
จะพาเพิ่นมาอีกมื้ออื่น ชื่อน่ะบ่าวมิงเด้ท่านผู้ชม
อ้าวเลยเลยกิน
เดี๋ยวนี้เพิ่นมาอยู่ลาวได้ได้มาอยู่ปากเซเด้อ
เอา
ลูกชายเจ้าหั่นเด้มื้ออื่นเพิ่นสิมาลูกชายมิงเจ้าหั่นเด้มื้ออื่นเพิ่นสิมาดินนำเจ้าเด้อ
เออมือเนื้อดิ
มันอยู่พุ่นวะอยู่น้ำเจ้าวะ
อืม อืม
มาเหรอ
แม่นเพิ่นมาอยู่ลาวได้เด้
เออ
มาอยู่ลาวได้สี่เดือนน่ะ
กินข้าวแล้วบ่คือบ่กินข้าวก่อน
เอามาเอาไปเชื่องไว้เฮ็ดหยังเขาเอามาพี่
กินแล้วบ่ข้าว
เพราะว่าบ่นอนเพิ่นเปื้อนแห้งท่านผู้ชม น้องนาบอกแล้วบ่าวบิงซื้อ
บอกอยู่เสร็จอยู่แล้วก็เฮ็ดเปลือกคือเก่าเฮ็ดได้ก็เฮ็ด
บ่นอนให้ใหม่
นี่นั่งขนม
กล้วย
ขนมหมูหยอง
ไอ้เรากินอะไรนะ
หมูหยองกินกับข้าว
บ่แม่สินสิลง
เออสินบ่ขอสินอีกท่านผู้ชม
เป็นลากไฟไว้เช้าที่เกี่ยวค่ะ อีแก้วค่ะ
อืม
มีคนรักสินอีกเด้อ
เป็นยังไง
นี่แก้วเพิ่นสั่งแก้วคืออยากกินแก้วเพิ่นว่าอีนางเพิ่นว่า
เดี๋ยวมอเนาะเดี๋ยวจะเพื่อนได้เดี๋ยวแตกเนาะก็ตำสิแตก
มีเดือนป้า
นักไฟเบิด มุงก็อยากไป
เออสิซื้อให้ใหม่ดอก
เฮ้ย
ยุง
ใจเย็น
เสียไหมที่เคยเกี่ยวเสียหลง
กัดบ่
ถือไว้
ซื้อมุ้งซื้อผ้าปู
อืม ไส้กรอกเพิ่นมักกินไส้กรอกท่านผู้ชมอ่อนๆเพราะว่าบ่ค่อยมีแขวปานใด อันหนึ่งก็ กินได้สองสามวันได้อันหนึ่งกินแบบแบบ กินบ่ค่อยหลายนะ เอ้า นี่เด้อข้าวเด้อ
เอ้ยหาเงินบ่ได้รู้ใจไว้
อืม
เอาไว้แล้วแม่
กินขนมก่อนช้าซะ
อืม
ทำมาอารมณ์เนาะ
เอ้า
อืมอ๋อ
อะ ขนมบ่เห็นต้องเอาใช้มือให้เนี่ยนี่ อยากได้ขนมนี่ท่านผู้ชม น้ำต้องไขใบให้เบิดคุอันเพราะว่าเดี๋ยวนี้มือเพิ่นอ่อนนะ ต้องไขใบยังสิให้อะ กินบ่ได้
แซ่บบ่แม่เฒ่า
กินกับข้าวได้มันเป็นหมูหยอง
อืม
ยินเนาะบอก
เอา
เหมือน
บอก
ข้าว
กัน
บอกบอกที่เหี้ยนี่
หนอนแห้งขึ้นมา
บอกที่เหี้ยนี่
อ่ะหวานน้
แซ่บบ่ไปเท้าเออ
หัว ว่าแต่น้องนามาเพิ่นหัวท่านผู้ชมดีใจแหละ
เออโอ้
เพิ่นว่ามาอยู่ข้อยกับข่อยเด้อซ้ำข่อยตายเพิ่นว่าเว้าตลอดเลยท่านผู้ชม มาอยู่จังได๋เนาะน้องนาก็ไปหาเงินคือกันไปหาเงินมาซื้อข้าวให้เจ้านี่เด้ จะคิดฮอดข่อยอยู่บ่ ฮะ
<laughs> หาเขาอะไร
บ่ได้ยินแฮงหนักก่อนเก่าท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้หูบ่ค่อยได้ยิน
นี่เราบอกที่เหี้ย
จักปีละปีนี้
ปานใด ก็ร้อยเอ็ดแต่เด้
ให้เขา
มันดอยสอง
นี่ข้าวพี่
นี่โอ้ย
เออ
นี่เขาโอ้ย
อืม เจ้าจะคิดฮอดข่อยอยู่บ่
คือฮอดเลยลูก
โอ้ย
แล้วกูสิอยากกินข้าวแล้ว
อืม
มันบอกแห้ง
กินข้าว
คิดฮอดเด้อเว้ยลูกเพิ่นว่า
ไอ้ยินอ่าบอกแห้งไอ้ยินเออพอแล้วละ
คิดฮอดคิดฮอดว่าจั่งใด
แล้วว่าอยากกินข้าวแพงจังเลย
กินอยู่
มันจม
กินกับพวกมันอันนี้ดอกต้มข้าวกิน
อีไข่จม
กินนั่งกินคนเฒ่ากินไหน
ไม่ให้มาจะเสียเลย
เออกิน
กิน
ลูกเออ
บูปลาบูยังไป
แล้วกินไหน
อืมเพิ่นชื่ออีเพิ่น
ใช่แล้ว
เอามากินปลา
ชื่ออีไข่เพิ่นว่าอีไข่มันจมว่าบ่เห็นมาจักเทื่อเด้ลูกกูเพิ่นว่า ไปหาเงินมาซื้อข้าวมาแบ่งให้เจ้า
เอาที่หัว มาแล้วเนี่ยจะ
เอาไม่บอก
นี่แน่ก็ค่อยมันนี่เขา
อืมข้าวแบบนี้แหละแซ่บอยู่บ่
แซ่บเด้อใช้แล้วเป็นข้าวสาร
โอ้เอาข้าวสารอีกมื้ออื่นเด้อข้าวสารเบิดหรือบ่
อืม
มื้ออื่นท่านผู้ชม
มื้อเพิ่นมาอีก
แม่น มิ้นเหนียวสิเอาศีลมาแหน่มาเปลี่ยน
เออ
เพราะว่าห้องน้ำเพิ่นก็อยู่กับนี่เรือนครัวก็อยู่กับนี่บ่อนนอนก็อยู่กับนี่ท่านผู้ชม
ว่ามิ้นยามิ้น มันอะไร
ฮะ
เออมันสิมาวะ
มื้ออื่นเพิ่นว่ามื้ออื่นอ้ายน่ะสิมาบ่น้าบ่าวมิงท่านผู้ชม
มาทางเนี้ยเพิ่นว่ามาอยู่เขตบ่
อาบน้ำออกอาบน้ำแล้วเออมาก
บ่เรา เพิ่นบ่มีเมียเพิ่นมาคนเดียวกินในเด้อน้ำตุกหนึ่ง
คนมากเลย
เอามาอยู่เขตไหนก็บ่เอามาเมีย
เลาบ่มีเมีย
เอาบ่มีเมีย
เพิ่นว่าน้าบ่าวมิงคือบ่เอาเมียมานำเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเมียเพิ่นมาอยู่พี้เพิ่นก็มาเช่าเรือนอยู่คนเดียว
โอ้ยเจ็บเอวโอ้ยนี่ก็เจ็บเอว
เป็นตายก็หันเข้าไปล่ะ
หึ
ต้องไปหาหมู่มาเห็น
อันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามใหม่เนาะชื่อแม่เฒ่าไข่เด้อท่านผู้ชมเด้อชื่อแม่เฒ่าไข่เพิ่นอยู่คนเดียวอยู่บ้านพัฒนาเมืองนครปากเซแขวงจำปาสักมีแต่น้องนาดูแลเพิ่นเอาข้าวเอาน้ำมาส่งเพิ่นแนวนี้แหละท่านผู้ชมถ้าใดอยากมาเยี่ยมยามแม่เฒ่าก็มาได้เด้ออยู่คนเดียวเพิ่นมีลูกสามคนแต่ว่าไปทำงานอยู่ประเทศไทยน้ำแพ็คหนึ่งนี่ได้ประมาณห้าวันท่านผู้ชมเพิ่นกินน้ำหลายได้แม่เฒ่าได้ประมาณห้าวัน
ว่า
ตอนช่วงน้องนาไปไทยบางกี้นี่ก็เพิ่นคือสิหิวอยู่ดอกเพิ่นอืม
เนาะ จกอิหยังออก
บอกท่านผู้ชมแหน่แม่เฒ่าสบายดีอยู่บ่
ทำไมอยู่
สบายดีอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อเขาถามว่าแม่เฒ่าตายแล้วบ่เขาว่า
เออก็อยากจะใกล้ไงเจ็บเจ็บนี่ให้กระเพาะนี่
อืมเจ็บกระเพาะเพราะว่าขาดข้าวขาดน้ำเลยท่านผู้ชม
เออได้สิพาตาย
<laughs> เว้าหยัง
กระเพาะกระเพาะอ่ะ
กระเพาะนี่แหละสิพาเราตาย
กระเพาะ
เอ้ยยังบ่ได้ตายท่านผู้ชมยังแข็งแรงดีอยู่เพิ่นก็มักเว้าลิ้นกับน้องนาแหละท่านผู้ชมอันอิหยังน้อเพิ่นเว้าตอนน่ะ
มาว่าขึ้นเฮือนหนูดีใจเหรอไป
โอ้มาบ่ขึ้นเรือนบ่ดีใจมาน้องยาย่ามาพี่มามาขายน้ำให้แม่เฒ่ามาเพิ่นบ่ดีใจเพิ่นมาบ่ขึ้นเรือนเพิ่นว่ามามามาเอ้าเพื่อนเจ้าก็นั่นเด้พี่มาพี่ เอ้า เสียงโทรศัพท์ได้นี่ปิดนี่ดิ ปิดไว้ติ
เอิกบนสุก
เกมได้นี่
เอาว่าเอิกสุกเก็บให้ เอาว่าเอิก
เอาเก็บโลด
เฮ้ยเก็บให้ก่อน
สิเมื่อไปตำสม
เอาเฮ็ดจั่งใดนี่
มันสุกแล้วบ่
เอาเอ้ยเก็บแล้วเอิกให้
จะเอาหัวไว้นะ
เอาก็เอาเอิกให้
บ่โสด
เอาว่า
เก็บไปทุกอย่างให้
เอาลูกไปซะ
เก็บใจ
ไปมาใช้
อืมเอานี่แกเนี่ยยังสี่ตุบนี่
อ่า เอาไป
แกแล้วก็ต้องเรียนไว้เพิ่นน่ะบ่ส้มบอกเพิ่นได้เพิ่นจังฮู้เพิ่น
อะไรเนี่ย
เก็บทุกอย่าง
เพิ่นบ่ฮู้ เอาน้ำเลียนไว้นี่เด้อ เด้อหัวหน้า น้ำเลียนไว้นี่ให้เจ้าเด้อ
บ่นะ
หัวหน้าหัวหน้า
นี่
เออ
นี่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 
เก็บเพิ่น
เห็นบ่
ใครใครไปให้ใคร
เออขายไปเบิดแล้วหัวหน้าเอ้ยเอา
เนาะ เรียนนั่นน่ะ
หัวหน้าคือบ่ให้เด็กจักเทื่อหัวหน้านี่ก็ได้
ให้เฮงๆในเบิ่งบอกเลขบอกหวยในเบิ่งหั่น
ให้เฮงๆในเด้อ เอาให้พรเด้ ให้พรแน่ให้พรว่าจะได
จักหลงน่ะ
ให้พ่อไปสู่น้อง
ให้พรสิว่าลงจังได
ไปพ่อแล้วหลงน่ะ
หลายเลย
บ่บ่มีลงแหละให้พรก็สั่นมีเงินมาซื้อให้เจ้าได้นี่ให้พรเร็วๆไว้ ให้พรว่าจะไหน
จักจักจัก
ฮะ
คือจะหาว่า เบิก
คืดก่อนเอาคืดคืดเพิ่นสิให้พรเอาท่านผู้ชม
หลงน่ะ หลงหมดอะอีหยังก็
ฮะ
น่าถูกต้องทำจะอยู่ดีไม่แห้งแล้วลูกเอ้ย
อืม
แม่ก็แม่ก็ลง ไม่นานนะ จะอยู่ดีไม่แห้งฉันหน่อยเป็นไรฉันร้ายเป็นหน่อยเด้อลูกเอ้ย
อืม
มันเรียกมันอีกบ่
โดย ชื่อทวีดูเพิ่นค่ะท่านผู้ชมที่ไปทำงานอยู่ไทยค่ะ
ให้พาไปมาเถอะ
ฮะ
ให้พาไปมาเถอะบ่
ข่อยนี่แหละเพิ่นถามว่าสิพาน่ะบ่าววิงมาผู้ใดสิพามา
เป็นยังจะบ่มา
กูตั้งประเทศทำงานอยู่บ่
บอกคนแน่
แม่น
แม่จะไม่สิน้องใส่ซื้อ
แล้วมาอยู่ลาวเลยซะบ่
เขารักวัด
อืม บอกเพิ่นแหน่แม่เฒ่า
บ่แล้ว
เสียให้เจอเขามายกไผ่ได้เลย
บ่มีสินนุ่งแล้วก็เสื้อบ่นอนพู้นน่ะฮะ
แล้วมาอยู่ลาวเลยซะบ่
ใส่ห่ม
อืม
หนูกัด
ดูเด้ท่านผู้ชมเครื่องเพิ่นเปื้อนแห้งอะ อือ เครื่องบ่นอนก็ได้ ม่อมแม่มคือเก่า
มากล้วยบ่หั่นเลย
เออเอาหยังให้เพิ่นเพิ่นก็เก็บไว้ใส่ในนี่แหละมื้อนั้นเอาบักไม้ให้ท่านผู้ชม หมากกล้วยหมากอ่าพิลาแล้วก็ข้าวแต่ว่าข้าวสารเบิดแล้วเพิ่นว่าตอนนี้
มังหยังบักบักไข่หั่น เรื่องหั่น
นี่มักขนมหมูหยองนี่สิกิน
ให้ลูกไปซื้อให้มื้ออื่นข้าวสาร
อืมเอาบ่าวมิงบ่ อ่ะ นี่แหละ ชามที่หนึ่งคือข้าวได้นี่ไฟไหม้มือได้เพิ่นว่าท่านผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้ค่อยนึ่งแล้วมีแต่ซื้อข้าวสุกมาให้ นี่แหละเรือนแม่เฒ่าก็ยังคือเก่าอยู่ซี้แหละท่านผู้ชม
ฝืนเนาะ
หลังก็สี แต่ว่าช่วงนี้ไคแหน่ช่วงยามฝนเพิ่นก็สิได้อยู่เย็นแหน่
ไม่เชื่อเสือห่ม แต่ก็แล้ว
ฮะ
ไม่เชื่อห่มมันก็อยากเนื้อก็จับเขาเนี่ยไป
อือ
ช่วงนั้น
ยัง
วัด
ยังเสือพื้นเดียว
หาเขาเนี่ย
เออสิเอามาให้ใหม่ดอกเวลาเพิ่นลืมตากอยู่นอกเวลาเพิ่นลืมกู้นี่ท่านผู้ชมก็มีคนเอาไปเนาะ อืม อ้าวแม่เฒ่ายังอยู่ดีมีแรงอยู่เด้อเด้อ ท่านผู้ชมเด้อ
พรุ่งนี้มาใหม่
โหมาเจ๊ก็ได้แล้วเลย
ฮะ
ว่าไม่เขากินก็ไหมฮะ
เออสิเอามาให้ดอกมื้ออื่นค่ะ เพิ่นอยากได้ข้าวสารแบบเวลาเพิ่นอยากนึ่งเองนะท่านผู้ชมคือว่าเราซื้อข้าวจั่งซี้ก็ ยังกินมื้ออื่นได้อยู่ กินมื้ออื่นได้อยู่แต่ว่า บางทีน้องนาก็ คันได้ไปเวียกไกลก็ บ่ได้มาเดะ
มันเพิ่งจะมาจวดทีนึง
อันนี้ โดยมาแต่ไทย มาแต่หาเงิน
หาเงินมาซื้อข้าวแม่เฒ่า
มาจากไทย
โดยโดย คิดฮอดว่าแนวใดจะคิดฮอดข้อยว่าจั่งใด
ไปจมมันนะคืนหอดกัน
อืมฝันเห็นบ่
จม จมได้เหมือนได้แว่น
ฝันเห็นอยู่บ่
พันเห็นกับเห็นเห็น หมาไปอยู่ น้ำเพลิน แต่ก็นอนเดี๋ยวนี้ ควรไปแล้วก็หาเพิ่น
เออ โอ้ฝันว่าไปอยู่นำข้อยบ่
อืม
อืม แต่แท้ตื่นมานอนอยู่หม้องเก่าเพิ่นว่า
แม่ก็ดีอยู่ แต่ว่าว่าคนนอนอยู่นี่ ฉันมากู ไปแล้วเหรอ
อืม
ควรไปก่อน
โดย อยากมีเงินหลายๆเด้เนาะเฮ็ดเรือนให้แม่เฒ่าอยู่เนาะ
ลงหัวลงคนแน่ ว่าหนาเลย
อืมเพิ่นว่าหลงผู้หลงคนเด้อหัวหน้าเอิ้นน้องญาญ่าว่าหัวหน้า
มาเจอ
อืม โอ้ยเล็บก็บ่ได้ตัดเนาะ
ตาก็เล่นหง
ตัดเล็บบ่มื้ออื่นค่ะ บ่เล็บมื้ออื่น
ตัดแน่ไว้ให้เมื่อไง
อืมเล็บเปื้อนเนี่ยบ่แม่นลงไปย่างดินบ่จักคือเล็บเปื้อนน่ะ
โอ้ยไปหาเบิ่งฉินหันแล้ว
ชินเขาลากไปแล้วก็ช่างเขาเดี๋ยวสิซื้อให้ใหม่
มันก็อยากไป เอาผ้าห่มตากผ้าห่ม
เออผ้าห่มก็สิซื้อ แม่นเด้ ท่านผู้ชม
บ่อนอนจังว่า
ก็เปื้อนไว้เหม็นไว้แล้วเพราะว่าเรือนครัวก็อยู่กับนี่เด้ อาบน้ำก็อยู่กับนี่โต่งน้ำฝนอาบท่านผู้ชมซักเครื่องก็อยู่กับนี่ นี่
<laughs>
ฮะ
หนูไม่มี
โอ้เพิ่นหัวขวัญน่ะบ่าวหมิงว่าเว้ยบ่มีเมียว่าซั่น
โอ้ยป้าก็ ง่ายก็เอากันเนาะ
เอากันกับไผ
เอาก็นั่ง
เอากันกับข้อยบ่ว่า <laughs> เว้าไปเลย เอฟ ซ
ก็อีนั่ง
ี อืมเพิ่นเป็น เอฟ ซี คนจีนอยู่อเมริกาท่านผู้ชมบ่าวมิงเนาะ
แต่ว่าเราเราลาวเก่งว่าซั่นนะ
บอกแล้วเรามาหาแม่เฒ่าสองเทื่อเลยเด้
ต้องไปยืนค่ะ
มาช่วยเดือ
แต่ละคนเจอสายจีนเนาะ
โดย เอามาบอกท่านผู้ชมสบายดีอยู่เด้อ
อืมสบาย
อืมสบาย
มาเลยเลยนะร่างเอ้ย
มาดูๆแน่นางเอ้ยมาเรื่อยๆเด้
ค่อยๆมาเลยเลย
เอื้อนถ้ามาลูกชายจ้ะ
ครั้งจังมาค่อยเปียขายแล้ว
อ้าวอยากให้ข้อยเฮ็ดหยัง
ไปมันใส่กับว่ามาตัวเสือ
เอาไปหาเงินเด้ซื้อมาให้เจ้านี่ก็แพงเด้
มาใจเงิน เนี่ย
ขอเงินใบอีเด้
ไปไปเสือไป
ขอเงินซื้อเหล็กไฟขอเงินไว้อันน่ะฟืนแหน่ท่านผู้ชมให้เขาเก็บฟืนให้แบบส่ำนี้นี่สิบพันเดะเวลามีคนย่างกายมาเพิ่นก็ว่า
เขาไปเสือ ไปไหนนะ ว่าอย่างนี้
เก็บให้แหน่เก็บให้แหน่เดี๋ยวลูกกูมาสิเอาให้เพิ่นบอกเขา
ตัวหนาเอื้อขอเงินมากกว่าก่อน
เออเดี๋ยวสิเอาให้เด้อ
บ่มี
อืม
อยู่เมืองละโอ แต่เฮิงเนี่ย
อืม
มันมา
อยู่เมืองลาวแต่เพิ่นอยู่บ่มา <laughs> จมอยู่
อืมแต่ว่าตา
มื้ออื่น
ตาก็เบื้องนี้ เบื้องนี้ตูบลงแล้วท่านผู้ชมบ่เห็นแล้วเนาะ แต่ว่าให้หยอดตาตลอดอยู่แต่ว่า ดีขึ้นบางช่วงหนึ่งเดี๋ยวนี้แม่นตูบลงแล้ว
ก็สิเศร้าหยอดแล้วจ้ะ
อันนี้จะหาสิบนะ
อืม
เอ้ยชื่อ
ขอเงินป้าไว้เด้อ
เขามาขายนะ บ่อยาก สหายเขาแม่
พู้นน่ะ
จะเป็นเศรษฐีไม่มั่ง
ได้เงินได้อวยพรเป็นเนาะ จะหั้งจะมีให้เจ้าเป็นเศรษฐีมีมั่งเพิ่นว่าสาธ
นั่นๆขอเงินเพิุ่น
เอาเก็บไว้เชื่องไว้ดีๆเด้อ
อืม
สิ้นหั้นเวลาตากแล้วก็นั่งเฝ้านำเห็นบ่บ่ต้องตากปะไว้นอนเลยมันก็เสียแหละ
เลย ชื่อกินนะพ่อให้ก็ชื่อกิน
อืมเอาซื้อกินบัดเวลาคนเขามาหล่อมีเขามาขายหน่อไม้หรือว่าขาย
พ่อก็เลยป้าเฮงแหละ
อ่า แมงไม้อิหยังเพิ่นก็ซื้อกินมักกินแนวนั้นท่านผู้ชม
แม่งไม่งงเราถอดนี่บ่ใส่
อืมทอด
มาขายจะตัวจัง
ทอดตั๊กกะตอกกะแตนเพิ่นก็ซื้อเพิ่นว่าอืมเอาไว้ให้เพิ่นซื้อ
เขาก็มาขายอยู่จัง หอดพี่
บายบายบาย
พู้นพู้น
บาย เออดีไม่แห้งให้ลูกเอ้ย
พู้น
คือพี่แม่
อ่า
บายบายบาย
อยู่ดีมีแรงอยู่เด้อเพิ่นน่ะบ๊ายบ
ดีไม่แห้งเออ
สาธ
าย
ุ
อันทำอันแม่
อืม
โดย
เออ
ไป
โดย
ให้เจ้าส่ำอายุแม่เพิ่นว่า ขอบใจเด้อที่อีโตนแม่เฒ่า มีมีคนอีโตนแม่เฒ่าหลายได้ไหนหะ
ไป เชิญแม่เฒ่าแน่เด้อลูกเอ้ย
อืม
แม่เฒ่าสุขร้าย
อืม
ถูกไปไปทางไหน ก็ไปเปียกเป็นดอย
แม่เฒ่าทุกข์หลายบ่ได้ไปทางใดอีโตนแม่เฒ่าแหน่เด้อ
โมรักยังกับบ่จัก
บ่
งุ่มเอามือนะงุ่ม งุ่มไหนงุ่มนี่
อืม
บ่เห็นโหตาก็บอดเพราะตา
โดย อะเดี๋ยวมื้ออื่นมายามเพิ่นใหม่ท่านผู้ชม
ต้นไปแน่
อ่า
มาใจเงินข่าวให้มาโลด
ยินข่าวยัง
นี่ข่าวใต้นะ
เอ้าคือมาว่าจั่งซั้นบาดนี้
ให้ยามไหน
อืมบ่ได้ไข้ติเดี๋ยวนี้
ไม่ไข่ไข่พ่อเจ็บเป็นพ่อนะ
โอ้เจ็บท้องเพิ่นว่าท่านผู้ชมโอ้คือเข้มแข็งเนาะ
อืมแล้วเสือมันก็เป็นลูก
กินเทื่อน้อยเอาบ่ต้องกินไวยินบ่
ไปกินไม่กินได้หรอก
อืมเดี๋ยวสิมื้ออื่นตัดผมให้แหน่เด้อมื้ออื่นเด้อ ผมแหย่หูล่ะ ตัดผมตัดเล็บมื้ออื่น
คือได้ว่าพอแล้วตุลา
อืมโดย เอาท่านผู้ชมแม่เฒ่าก็ยังแข็งแรงดีเด้อสำหรับท่านผู้ชมที่ถามมาว่าแม่เฒ่าเป็นแนวใดแล้วแล้วก็ อันถ่ายแม่เฒ่าให้เบิ่งแหน่เพิ่นก็ชื่อแม่เฒ่าไข่อายุร้อยปีก็สิเข้าร้อยเอ็ดเด้อท่านผู้ชม อ่ะสำหรับคลิปนี้น้องนางก็สิปิดเพียงเท่านี้ก่อนฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยเด้อ
อ่ามันเช่าค้า
บ๊ายบาย
ค่ะว่าไม่ยาหนวด
สบายดี
ไม่ค่ะ
สั่งยานวดอีกบัดนี้